แบรนด์เขาระดับ
แป๊บเดียวหมดโอ้โหนี่คือ
ผมอยู่ในป่าอ่ะจริงเหรอ
นี่กุ้งดอง
พี่โคเรียดองเลยนะพี่
โคเรียดองเลยนะพี่ทุกคนเอาทุกคนรู้จักโคเรียดองใช่ไหมเอาพิมพ์มาหน่อย
โดยเฉพาะ
ผมมีเต็มเลยกินตลอด
โดยเฉพาะแมงกะพรุนหัวกระสุน
จริงพี่
เฮ้ย
มันหมดตลอดเลยพี่
แต่เขาทำดีนะทำมาแบบเย็นทำอะไรเงี้ย
แมงกะพรุนเนี่ย
โอเคค่ะ
เฮ้ยมีคนบอกกดเลยอ่ะ
อันนี้ผมว่าทะลุ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
โอ้โหคุณอาบาเช่บอกว่าต้องรอเลยเจ้านี้
อันนี้คือผมรอตั้งแต่เที่ยง
ต้องรอเลยโคเรียดองเสียงกับภาพ
ค้างหรือเปล่าคะเดี๋ยวโทรใหม่นะคะ
โหพี่
เฮ้ยนี่แค่ตะกร้ามาแล้วใช่ป่ะ
อันนี้มีตู้ กดมาตู้กดน้ำด้วย
มีคนกดแล้วอ่ะตะกร้ามามีคนกดแล้วอ่ะ จริง
โอ้
มีคนบอกรอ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 เลยอ่ะเอาใครอยู่หัวใจรายงานตัวหน่อยเร็ว
ใครรอเหมือนผมบอกเลยผมรอตั้งแต่เที่ยงไอ้นี่รอแบบนี้
โอ้โห โคเรียดอง
ดังมาก
เฮ้ยอันนี้เขาดังมากใช่ไหม
มาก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 พี่
ฮะ มีสองสาขา
เฮ้ยใช่เหรอ
สองตะกร้า
สองตะกร้า
สองตะกร้าอ๋อ
พี่เขาไปเยอะราคาเยอะราคาเยอะ
สองตะกร้า สาขาเยอะ
10 นาทีค่ะ
อ๋อเหรอ
เฮ้
โหเฮ้ยอันนี้เขาของจริงว่ะ
พี่ผมให้พันบ้านนะต่ำๆผมให้พันบ้านต่ำๆ
จริงเฮ้ย พูดเป็นเล่นน่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะคะ
6 ล้านแน่นอน
สวัสดีครับ
ครับผมมา
โอเคมา
เฮ้ยเขาของจริงมากเลยอ่ะในไลฟ์ทุกคนตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
6ล้านเอาให้ถึง6ล้าน
6 ล้าน
โอ้ยขอบพระคุณมากครับพี่กัน
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะทุกคนตอนเนี้ย
รอตั้งแต่เช้าเลยค่ะวันนี้
โฮ้ยขอโทษทีนะขอโทษทีที่อาจจะทำให้แบบช้านะครับ
ผมก็ตื่นเต้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับพี่กัน
นะโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ในไลฟ์ตื่นเต้นมากเลยอ่ะตอนนี้ในไลฟ์ตื่นเต้นกับร้านนี้มาก
โคเรดองใช่ไหมครับพี่กัน
ทุกคน
เปลี่ยน
จริง
มา
พอดีไหม
ตื่นเต้นมากๆเลยอ่ะมีแต่คนแบบเฮ้ยรอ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 อยากกดร้านนี้อร่อย
รอโคเรดองใช่ไหมครับ มาพวกเราสวัสดีสวัสดีครับพี่กันสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ
พร้อมนะพี่
จ้า
แฟนคลับพี่กันจอมพลัง
เฮ้ยเซียนเนี่ย
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันนี้มาแบบโหดๆแซลมอนดอง2กระปุกกับกุ้งดอง1กระปุกอันนี้ถ้ารวมส่งนะพี่กัน
ปกติ
1,285
ฮะ
เฉพาะแฟนคลับพี่กันอย่างเดียวนะครับจบเลยครับราคานี้
เหลืออะไรนะ
806ได้ไหมฮะ
จากเท่าไหร่นะขอโทษขอราคาใหม่ราคาหลัก
จาก 1,285 รวมส่งครับ
1,285
869 บาทรวมส่งครับให้พี่กันเลยครับจัดมา
ฮะ860กว่า จากเท่าไหร่นะขออีกที
1,285 พี่กัน
ขออีกทีพอดีมันสัญญาณมันตะกุกตะกักนะครับ
3กระปุกนะครับแซลมอนดอง2กุ้งดองอีก1ไซส์ใหญ่สุดเลยพี่กันแล้วเก็บต่อในช่องฟรีซได้นาน3เดือนเนี่ยปกติพิมพ์ขาย 1,285 เฉพาะไลฟ์พี่กันครับ
1,285
ใช่เหลือแค่869พี่รวมส่งแล้ว
หุย โอ้ย ทุกคน
แล้วส่งรถเย็น
หุย
เย็นหุยส่งฟรีไหมพี่
ส่งรถเย็นถึงหน้าบ้านเลยไม่ต้องเสีย
ส่งฟรีไหมส่งฟรีไหมครับ
รถเย็นค่าส่งแพงนะ
ค่าส่ง 25 บาทจาก180 ปกติส่
โอ้โห
โอ้โหค่าส่ง25
งรถเย็น
บาทจาก180กดทุกคนจาก 1,285 หน้าร้านทุกคนซื้อก็ราคานี้ถูกไหม
พันบ้านพันบ้าน
ใครซื้อก็ราคานี้ถูกไหม แต่วันนี้เหลือ849
ใช่ครับ
บาท ตกกระปุก
ถ้ารวมส่ง869พี่กันจัดได้เลยครับผม
รวมส่ง869เอาทุกคนกดตะกร้า
พี่การ เคยกินแมงกะพรุนหัวกระสุนป่ะพี่ดูนี่ฟังเสียง
นี่ มีแต่คนบอกว่าถูก หุย
อุ้ย
มากมาก
อุ้ยพี่เบน
ทำไมมันก๊อปขนาดนั้นน่ะ
หัวกระสุน
กินไหมพี่ กางกินไหม
หัวกระสุน
เฮ้ย
number one ผมให้ number one ในดวงใจ
จริงเหรอ จริงเหรอ
ได้ครับพี่กัน
ขนาดนั้นเลยเหรอ จริงเหรอ
ปังมาก
จริงเหรอ
โคตรอร่อย
กดตะกร้า
เคยได้สามกระปุก มันเป็นไซส์ใหญ่เลยพี่กัน
แตกถึงบ้าน
กดตะกร้า
กระจุยด้วยกระจุยด้วย
จาก 1,285 เหลือ
ใช่ครับ
869 รวมส่ง
ได้5 กระปุก
รวมส่งแล้วครับ
ได้5กระปุกเลยเหรอ
สามกระปุกใหญ่สุดเลยครับ
อ๋อ3กระปุกใหญ่สุดอันนี้นะ
ใช่ครับ
โอ้โห
ได้ทั้งกุ้งและแซลมอนครับพี่กัน
เป็นไงวะพี่
กุ้งแล้วก็แซลมอน
อุ้ยเนี้ย
ตะกร้ามีเหรอ
ตุนได้เพราะมันเราของเรามันเก็บต่อในช่องฟรีได้นาน3 เดือนครับพี่กัน
อันนี้กุ้งและแซลมอนรวมกันให้คะกันใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
แล้วอย่างแมงกะพรุนได้ไหมแมงกะพรุนได้ไหม
เราจะมีทั้งกุ้งและแซลมอนไปเลยสามกระปุก อะไรนะครับ
อ๋อแมงกะพรุนแพงกว่า
ตัวนี้ของแพงพี่ตัวนี้ของ
เดี๋ยวมีแมงกะพรุนเปิดให้ต่อ
อ๋อคนละตะกร้า
อ่ะตะกร้านี้มา
ใช่ครับผม
กรอบจัดเลยพี่เบนซ์
ก่อนอ่ะเอาขอเอาออกก่อน
ใช่ไหม
ตะกร้าไหนมาก่อน
อันนี้มาก่อนใช่ไหมตอนเนี้ย
โคตรดีอ่ะ
กุ้งกับแซลมอน
พี่ เดี๋ยวผมแกะให้พี่กันไม่เคยกินแมงกะพรุนหัวกระสุนเดี๋ยวผมให้พี่ลองดีกว่า
ใช่ครับ
ไอเอาผมเอาแซลมอนก่อนตอนนี้เขาขายแซลมอนอยู่
เอาแซลมอนเอาแซลมอนนะ
แซลมอนก่อน
แซลมอนสีส้มมานี่มา
ผมอยากรู้มากเลยที่เขาว่ากันว่าแบบ
แซลมอนสีส้ม
สุดยอดเนี่ย
สุดยอดพี่
มันคือยังไงขอโทษนะผมไปอยู่แต่ในป่าในเขาไม่เคยได้กินอย่าง
เอาไหม
อุ้ยพี่แชมป์
นี้
พี่กินอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
อุ้ย
เฮ้ย
ห่อกระสาลายอร่อยพี่
เห็นไหมครับ
ห่อกับสาหร่ายอร่อย
แกะสาหร่าย
เดี๋ยวก่อนนะทุกคนในนี้กินหมดแล้วเหรอ
หุยเขากินกันทุกคนแล้วพี่แบบนี้
เหรอ
เห็นไหมมาให้โปรพี่กันโดยเฉพาะเลย
FC รู้จักทุกคนพี่ยกเว้นพี่บอล อะไรอ่ะ
อร่อยว่ะอร่อยจริงว่ะ
โหพี่แล้วถ้ามีข้าวญี่ปุ่นด้วยนะ ลืมทุกเมนู
จริง
เฮ้ยน้ำดองเขาอร่อยมากเลยอ่ะ
บนโลก น้ำจิ้มเหรอ นี่น้ำจิ้มไม่ใครแกะไปแล้วนี่น้ำจิ้มครับ
เฮ้ย work ว่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ
work มากอร่อยมาก
แต่ผมไม่แนะนำให้พี่กินไอ้แมงกะพรุนหัวกระสุน
เพราะว่า
มา
เดี๋ยวมันหมด
พี่จะเก็บไว้กินว่าละ
ถึงกินไม่หมด
<laughs> ไม่เดี๋ยวมันหมด
อันนี้ในชุดได้อะไรบ้างครับ
เนี่ย
ในชุดจะมีแซลมอนสองกุ้งดองหนึ่งแล้วก็ฟรีน้ำจิ้มให้ด้วยครับพี่กัน
น้ำจิ้ม
สองซองไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยครับ
โอ้เนี่ยทุกคน นี่นะผมกินนะห่อกับ สาหร่าย ห่อกับสาหร่ายนะ
อ่าสาหร่าย
ตะกร้าเป็นไงบ้างเนี่ยโอ้โหหัวกระจุยอ่ะ
ตะกร้ามาทุกคนกดเขาบอกโคตรมันอร่อย
โอ้โหแบรนด์
มีแต่คนพิมพ์แบบเนี้ย
อร่อยไหมครับพี่
นี้ต้องแบบ แบรนด์นี้ยอมประกาศแบรนด์นี้ประกาศได้เลย พี่ลูกพี่ แสงออกปากผมบอกเลยแสงออกปากผม
อร่อยมาก อร่อยมาก
หลังกล้องคือน้ำลายไหลแล้วนะ
นอกจาก
อืม
สาหร่ายเนี่ยผมถามนิดนึง แถมด้วยไหม
สาหร่ายไม่ได้แถมพี่เพราะว่าเราแถมน้ำจิ้มไปเพราะน้ำจิ้มมาซองละ29สองซอง 58มันแพงกว่าสาหร่ายเลยแถมน้ำจิ้มไปดีกว่าจะได้คุ้มกว่าครับพี่
อ๋อ อ๋อ โอเคน้ำจิ้มคุ้มกว่า
ที่มันเป็นแพ็กเกจแบบแกะง่ายด้วยพี่
ใช่ครับ
ทุกคนกดตะกร้า
ครับ
บอกราคาอีกทีครับ
ปกตินะครับ 1,285 พี่กันได้แซลมอนไซส์ใหญ่สุด 2 กระปุกเป็นแซลมอนนอร์เวย์กับกุ้งดองรวมส่งแล้ว 1,285 เฉพาะไลฟ์พี่กันนะครับ 3 กระปุกแล้วรวมส่งถึงหน้าบ้านเลยไม่เน่าไม่เสีย ถ้าเสียเดี๋ยวเคลมให้ครับ 869 บาทครับผมพี่กัน
โอ้
พี่การดูนี้นี่
ย
ย
พี่การดูนี้
โอ้โหใช้มือจ้วงเลย
พี่ดูกุ้งดองดูกุ้งดองตัวขนาดนี้
กุ้งตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ไหมครับ
กุ้งตัวใหญ่มาก
15-20 ตัวคือเต็มกระปุกเลยพี่กัน
ไม่ได้หวานเจี๊ยบธรรมดานะหวาน
จุกเลย
หวานแบบหวานเจี๊ยบ
จุกไว้ก่อนเลย
กุ้งตัวใหญ่มาก
แซลมอนดีไหมครับแซลมอนดีไหมครับ
ทุกคนดูกุ้ง
โอ้โหทุกคนรีบกดแล้ว
เฮ้ย กุ้งเขา work มากกดตะกร้าทุกคนกดตะกร้า
มัวแต่ดูกดเลย
ไม่แล้วทุกคนไม่มีหมดเวลาตรงนี้เนี่ยกลับไปเจอ 1,285 เลยนะ แล้วปกติเขาขายเขาไม่ได้ขายราคานี้นะเฉพาะที่นี่เฉพาะที่นี่วงเล็บเฉพาะที่นี่นะ
เฉพาะไลฟ์สดกันจอมพลังเท่านั้นครับ
โอ
ของโคเรด้อง
ย
อุ้ย
เวลาย้อนไม่ได้อะทุกคนแค่กุ้งนี่ทุกคนดูดิเต็มกระป๋องอะ
ผมจะเข้าไปซื้อ
คืออันนี้ตั้งใจมาให้
แมงกะพรุนก่อน
กุ้งนี่เต็มกระป๋องเลย
กำลงกำไรช่างมัน
ทันไหมพี่ทันเปล่า
ทัน
คือตั้งใจจะให้คนได้มาลองทานแบบบางคนครั้งแรกไงพี่ผมก็เลยแบบโอเคไม่เอาอะไรแล้วแค่แบบได้มาขึ้นไลฟ์ก็คือแบบโอเคแล้วครับก็เลยอยากมาให้จริงๆ
ต้องหาแมงกะพรุน
นี่คุณอาปาเช่เนี่ยกำลังนั่งกดสั่งอยู่นะตอนเนี้ยอยู่ข้างผมเนี่ยมีของกินอยู่นะแต่กดสั่งเพื่อเอาไปให้ครอบครัว
กดสั่ง
อ๋อ
วันนี้ไม่ต้องกดเองไม่ต้องส่งให้ครอบครัวยังดูดีเลยผมบอกให้
ผมกดแล้วนะฮะผมกดแล้วนะฮะ
โอ้โ
ผมกดแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ห
ดูชิ้นแซลมอนครับ
อุ้ย
แล้วปกติค่า280ครับแต่วันนี้พิมพ์คิดแค่ 25 บาทเพราะมันเป็นส่งกิน
พี่ ทีมงานพี่จะนั่นหมดแล้วจะน็อกหมดแล้วเขารอกินกันอยู่
ครับ
นั่งโหยหวนอยู่โหย
อ๋อรอคุยดองใช่ไหมพี่
ทุกคนอร่อย
อร่อย
อร่อย อร่อยจริง
ทุกคนบอกหนูรู้แล้ว
ถ้าอยากกินของอร่อยนะรอบดึก ทุกคนถ้าไม่อร่อยผมวางแล้วชิ้นแรกผมไม่กินต่อแล้ว
หนูรู้แล้ว
ทุกคนบอกรู้แล้วรู้แล้วอร่อย
แต่เนี่ย
หนูยอมแล้วโบ
ยอมแล้ว
ในเนี้ย ทีมงานผมรู้จักหมดเลยร้านเนี้ยแล้วเขาเคยกินกันหมดแล้วเขาบอกสุดยอด
ขอบคุณครับ
เขาบอกแสงออกปากอ่ะ
โอ้โห
แสงออกปากเพราะฉะนั้นต้องกดเพราะว่าปกติ 1,200 พี่
เต็มตู้เย็นผมเลยที่บ้าน
จาก 1,285 เหลือ 869
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ทุกคน แล้วของกินเนี่ยปกติเขาไม่ลดกันอย่างนี้นะนี่คือเอามันเอาสะใจ ของกินที่ไหนเขาลด
อันนี้ไปขอรีเบท
เพื่อ FC กันจอมพลังครับ
ใช่
เอามันเลยเอามันเลย ทุกคน
เอาสนุกสนุกพี่ไม่เอาอะไรแล้วตอนนี้ขำๆให้ราคาแบบ
นี่ ผมตั้งใจเอากระป๋องเปล่านะ
ของ TikTok มา
จะไปซื้อแซลมอนตลาดมาใส่ให้เมียกิน
ใช่ครับ
โอ้ย
ของเมียโคเรดอง ไม่เหมือนของโคเรดองที่สุดยอด
จริง
อร่อยเลย
พี่ไปตามห้างพี่เจอตู้กดด้วยนะ
อร่อยไหมครับพี่กัน
เออใช่
อร่อย
มีตู้กดด้วย
ผมกินผมยังชอบเลยทั้งน้ำ
อร่อยไหมพี่เบนซ์
น้ำเนี่ยแล้วก็
แต่คุณเบน
น้ำดองอร่อย
กินไม่หยุดเลยครับแสดงว่าอร่อยจริงๆ
จริง
อร่อยมาก
จริงน้ำดองอร่อยมาก ไม่ปกติผมก็เป็นคนกินทางนี้นะ
อืม
แต่ถ้าแบบไม่อร่อยผมไม่กินซ้ำเลย
อืม
จริงๆผมไม่อยากจะกินซ้ำแหละ
ขอบคุณครับผม
แต่น้องๆทีมงานเขารอกินต่ออยู่
<laughs>
เดี๋ยวส่งไปให้อีก
ทุกคนกดตะกร้ากดตะกร้ามา
อันนี้คือ rare item เนี่ยอันนี้ rare item
แมงกะพรุนโอ้โห
ไหนมีใครกดตะกร้าแล้วบ้างบอกหน่อยสิ
แล้วมีแมงกะพรุนหัวกระสุนด้วยพี่เบน
ไหนใครกดตะกร้าแล้วบ้าง ไหนใครกดแล้วบ้าง
อ่าโห
โอ้ยตะกร้าขึ้นฮอตอะตอน
ใช
ข
่
นี้ตะกร้าขึ้นฮอตนะ
อบคุณครับ
มันมากอ่ะ
ตอนนี้กดได้อะไรทุกคนกดได้อะไร กดได้อะไรพิมพ์บอกผมหน่อย
849
ทุกคนเห็นเท่าไหร่ครับกดแล้วค่ะขอบคุณมากครับ
เห็นไหม เอาเขาบอกเทใส่จานให้ดูหน่อยเอามา
มา
แซลมอนมาเทใส่จานนะแกะอันใหม่มีทั้งแซลมอนทั้งกุ้งเอากุ้งเอากุ้งกุ้งกุ้ง
อ่ะพี่เทกุ้งก่อนนะ
กุ้งตัวใหญ่
อ่ะ
นี่นะฮะ
มาก
ปึ๊บนี่ค่อยๆช้าๆนะครับช้าๆดูกุ้งนะดูจำนวนกุ้งนะ
โอ้โห
จำนวนกุ้งนะ
โอ้โห
โอ้ย
แม่เจ้า
โอ้ยเต็มจานเลยอ่ะ
อันเนี้ยในไลน์เนี้ย 285
อ่ะดู พี่ลองน้ำหมดนะ ลองน้ำหมดนะ
โอ้ยแล้วกุ้งเขาให้เต็มจานเลยทุกคนดูดิ
หลังบ้านน้ำลายไหลแล้ว
มือสั่นเลยนะ
ดูดิ เขาให้เต็มจานเล้ยอ่ะ
โอ
15-20 ตัวครับกุ้งดองกล้วยดอง
20 ตัว แล้วดูตัวไซส์ดิ
ประมาณ 15-20 ตัวครับ
โอ้โห
อาจจะแล้วแต่น้ำหนัก
ทุกคนดูดิ
แล้วเอาเส้นดำออกให้แล้วพี่
เส้นดำออกด้วย
อ๋อใช่ใช่ใช่ไม่มีเส้นดำ จริงด้วยเออใช่ใช่เขาพิถีนะ
นั่นแหละ
สุดยอดสุดยอด
นี่พิถีพิถันนะนี่ทุกคนดูกระป๋องหนึ่งแน่นๆออกมาแบบนี้แต่ไม่ได้แค่กุ้งเอาแต่เทแซลมอนให้ดูสิ
แซลมอนเดี๋ยวแกะแซลมอนก่อนแกะแซลมอน
เทแซลมอนให้ดูสิ
จะได้เห็นจากกระป๋องใหม่เลยอ่ะ
แซลมอนนอร์เวย์กับพี่กันของเรา
เออเทแซลมอนให้ดูสิ
นี่ มาแล้วก็มา
มาเทแซลมอน
ดูเอ๊ะแซลมอนให้เห็น
ดูต่อหน้า
ปึ๊บเอาน้ำออกก่อนนะน้ำปึ๊บ
โหงานของกินนี่มาเต็มเลยอ่ะ
คนเราพี่กันจอมพลังอยู่เข้าไปดูได้เลยนะครับทุกคน
โอ้โห ดู โอ้โห นี่
อี
ไม่โชว์หน่อยแน่น โอ้โห
ว้าวโหดูดิ
พี่กันจอมพลังอยู่เข้ามาดูได้เลยนะ
ชิ้นใหญ่ด้วย
ดูดิ
เต็มคำอ่ะ
แล้วคุณได้แบบเนี้ยได้กุ้งกี่อันนะครับ
20
กุ้งอ่ะ11กระปุกครับ15-20 ตัวแต่แซลมอนอ่ะ6-12 ชิ้นเป็นแซลมอนนอร์เวย์เอาไป 2 กระปุก
แล้วแต่น้ำหนักแล้วแต่น้ำหนัก
ตามน้ำหนัก
ครับผม
โอ้ย
สองกระปุก
อุ้ยหนึ่ง
แซลมอน2กุ้ง1ครับพี่กัน
จาก 1,285
285 ใช่ครับ
เหลือ 869ทุกคนรวมส่งแล้วโอ้ย
9 บาท
กดตะกร้าครับผม เฮ้ยอร่อยจริงแซลมอนโคตรมันเลยแซลมอนแบบ
ดีไหมพี่ดี
มัน
โอ้โห
ไหมครับ
ถือว่าคุ้มนะเพราะว่าตกอย่างเงี้ย
มันดี แล้วน้ำเขาอร่อย น้ำเขาอร่อยมาก น้ำเขาอร่อยมาก
จริงๆเราแถมน้ำจิ้มไปให้ฟรี2ซองเลยนะครับพี่กัน
มีน้ำจิ้ม
เพิ่มเลย
แล้วทุกคนดูแพ็กเกจเขานะ แพ็กเกจไปแบบนี้ใช่ไหมกล่องแดงนี่ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ครับแพ็กเกจเท่เลย
ใช่ครับเป็นมีกล่องพัสดุไปให้ครับแล้วก็ด้านในก็จะมีน้ำจิ้มมีคอยดองให้3กระปุก
โอ้โหนี่ทุกคนดูนี่เปิดดูนี่ ข้างในนี่เขาก็จะมีน้ำจิ้ม นี่ใช่ไหมจ๊ะน้ำจิ้มนี่ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับมีให้2ซองครับพี่กัน
โอ้โห work มาก work มาก อันนี้ พรีเมียมครับ อยากกินของดีของอร่อย ผมว่าต้องกดครับ
มีครบครับพี่กันปลอดภัยแน่นอน
ต้องกดครับอันนี้ต้องกด
อีกอัน
หนึ่งคืออะไรอ่ะ
เป็นแมงกะพรุนหัวกระสุนครับอันนี้ตัวดังเลย
พี่ต้องลองกิน
ตัวดังใช่ไหม
พี่
คือไฮไลท์คือเอาจริงนะ ผมยังไม่เคยกินแมงกะพรุนหัวกระสุนเลย
อุ้ย
ไม่อร่อยให้เตะ
ครั้งแรกเหรอพี่
กินทุกวัน
ไม่เคยกินเลยแมงกะพรุนหัวกระสุนผมพูดจากใจ ครั้งแรกนะเนี่ยกินคือครั้งแรกในชีวิตผม
แมงกะพรุน
ราคาเท่าไหร่ครับอันนี้
เดี๋ยวเทน้ำออกก่อน
แมงกะพรุนหัวกระสุนเนี่ย599แล้วก็มีแซลมอนดองกับกุ้งดอง349รวมๆทั้งหมดนะครับรวมส่งรถเย็นอ่ะ1,535ครับพี่กัน
1,535เอาเป็นชุดนี้คือ แมงกะพรุนหัวกระสุนอยู่ด้วย
ใช่ครับ
อยู่ไหนนะอีกกระปุกอยู่ไหนแมงกะพรุนอยู่ไหนอะ
ไม่นี่ผมแกะให้พี่ละ
อ้าวแล้วมันมาสองกระป๋องไม่เหรอ
อีกกระป๋องไปแล้ว
เอากินไปแล้ว
ไม่เหลือละ
โอ้โห
พี่เบนกินไปแล้ว
พี่เบน
อันนี้เหลือเท่าไหร่นะ กดได้อะไรทุกคน
ตอนนี้เหลือ925 บาทครับ
925 กดได้เท่าไหร่899 จาก 1,538 ไอ้35 บาท โอ้ กดได้899ทุกคน
ทุกคนอยากดูพี่การกินไหมนี่พี่เอาถือได้เลย พี่คนถือแล้วกินเลย
มา
เดี๋ยวมันหล่นนะนี่ที่พี่กินทุกวัน
อันนี้เหรอ
ใช่นี่แหละ
โทรมาเลยไม่
เหรอ
จะจ่ายตังค์แต่มันจ่ายไม่ได้มันเที่ยงคืนถึงขั้นโทรมาเลย
หมายถึงอะไร
ธนาคารจ่ายไม่ได้
จะกดจะกล้าตอนนี้เหรอ
กดจ่ายตังค์
นี่แหละ
จ่ายไม่ได้ที่เที่ยงคืน
อ๋อกดจะจ่ายตังค์จ่ายไม่ได้เฉพาะเที่ยงคืน
คนนี้เขาชอบ
ธนาคาร
ตอนนี้เหรอ
กดจ่ายตังค์
นี่แหละ
จ่ายไม่ได้ที่เที่ยงคืน
อ๋อกดจะจ่ายตังค์จ่ายไม่ได้เฉพาะเที่ยงคืน
คนนี้เขาชอบ
ธนาคาร
โอ้ banking ยังจ่ายไม่ได้สำหรับบางคนนะครับแบบกสิกร
เฮ้ย
อ่ะดูพี่การกัดนะแล้วพี่ฟังเสียง ดูนะดูนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ลอง
เงียบเลยเงียบเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใหญ่
อุ้ย
กรอบไหมครับ
แสงออก
กรอบมาก
ติดไมค์ไหมติดไมค์ฟังไหม
ไม่แปลกใจเลยทำไมพี่กิ๊กสั่งกินทุกวัน
เป็นไงพี่
โคตรอร่อย
ให้น้องๆโอ้โห
หัวกระสุนนะ เมื่อกี้กินแซลมอนแล้วอร่อยแล้ว หัวกระสุนสุดยอดมาก ทุกคน
ช่วยเติมครับพี่กันนะ
ใครไม่เคยกิน แมงกะพรุนหัวกระสุนนะ วันเนี้ย ท่านต้องลองกิน ผมพูดจริงผมตอนแรกผมว่าเฉยๆมันเป็นกระแสเปล่าวะ
ครับ
มันไอ้นี่เปล่าวะแต่พอกินจริง เสียง
โอ้โห นี่ขนาดไม่มีไวเลสนะ
ไม่มีไวเลสนะเสียงงี้นะ
ติดไวเลส
อร่อยจริง ราคาอะไรนะขออีกที
ราคาจาก
925ครับจาก 1,535 ได้แมงกะพรุนหัวกระสุน1กุ้งดอง1แล้วก็แซลมอนดอง1ทุกกระปุกใหญ่สุดเลยครับ
อือหือ
แล้วตุนได้เพราะเราเก็บในช่องฟรีซต่อได้นาน3 เดือนครับ
พี่เบสแอบกดแล้ว
อ๋อเก็บได้3 เดือน ไม่จำเป็นต้องกินหมดเลย
ใช่ครับตุนได้ครับ
พี่เบสแอบกด
ไม่ต้องกินหมดเลยครับเก็บต่อได้นาน3
กดไปแล้ว
เดือนครับ
3 เดือน ทุกคนกดเลยครับตอนนี้เหลือ899โปรส่งถึงหน้าบ้าน
ใช่ครับ
เฮ้ยทุกคนมีคนบอกร้านนี้อร่อยมาก
ใช่พี่
ขอบคุณครับ
คอมเมนต์มาเลยร้านนี้อร่อยมาก
วันนี้ไม่มีอีกแล้ว
แถมน้ำจิ้มในตะกร้าไหมคะ
น้ำจิ้มฟรีเลยครับ
เฮ้ยจิ้มฟรีด้วย
เฮ้ยสุดยอดมากเลยอ่ะ จริง
เป็นยังไงบ้างครับพี่กัน
ติด
อร่อย
รสชาติแมงกะพรุน
ไม่เคยกินเลย
ติดไมค์
ครับ
ผมไม่เคยกินอ๋อติดไมค์ติดเสียงเหรอ
ไหนลองให้หน่อยเพิ่ง
ได้มาฟังเสียงเดี๋ยวฟังเสียงผมกินเดี๋ยวผมติดไมค์ให้ฟัง
อ๋อกรอบ
แมงกะพรุนหัวกระสุน เอาล่ะ
ถือได้ไหม
อันนี้จะบังอันนี้จะบังอ่ะเดี๋ยวผมถือให้
ทีนี้ลำบากคนทางบ้านละ
หมด
เอาเลยครับ
นี่นะ
โอ้โห ผมได้ยินแล้วผมได้ยินออกมาแล้ว
เราจะไปอยู่ไหนได้อะ
ท่าน ที่ดูอยู่กดตะกร้าเหอะบอกก่อนเนี่ยอร่อยจริง
หยุดไม่ได้แล้วครับ การหยุดไม่ได้แล้วครับ
นี่อร่อยจริง
ไม่ได้ใช่ไหมครับ
อร่อยมากเลยอ่ะไอตัวเนี้ย
น้ำดองเป็นยังไงบ้างครับ
แมงกะพรุน อะไรนะครับ
แล้วรสชาติน้ำดองเวลาแบบไปโดนแมงกะพรุนหัวกระสุนเป็นยังไงบ้างครับพี่การ
น้ำดองอร่อยมากเพราะว่าของเขาเนี่ยไม่แหลม ไม่แบบว่ารสแบบแหลมจะกระโดดหวานจะกระโดดเค็มไม่ใช่
กลมกล่อมผมว่าพอดี
กลมกล่อม
ครับ
กลมกล่อมแล้วแมงกะพรุนเนี่ยมันอุ้มน้ำเข้าไปเลย เหมือนน้ำเนี่ยมันอยู่ในเนื้อเลยซึมอ่ะซึมอ่ะ นะ
โอ้โห
คือแมงกะพรุนมันจะเป็นแบบรสชาติจืดพอมันโดนน้ำดองมันจะมีความหวานเผ็ดแล้วก็หอมน้ำดองมากๆครับพี่กัน
อือหือ
แล้ว หัวเนี่ยเรานำเข้าจากญี่ปุ่นก็คือจะราคาต้นทุนจะค่อนข้างแพงกระปุกละ 599แล้วก็มีแซลมอนแล้วก็กุ้งในชุดนี้มันราคาเต็มๆเนี่ยมันอยู่ที่1,535รวมน้ำจิ้มแล้วครับ
อืม แต่ตอนนี้เหลือ899ได้อะไร <laughs> ได้อะไรละกัน
ตอนนี้โค้ด
สามกระปุกอ่ะ
3 กระปุกทุกคน
ตอนนี้โค้ดเด้งแล้วครับ
ส่งหน้าบ้านแล้วเวลาคนสั่งไปกิน ปกติก็ราคา 1,535 ราคาเต็ม
ใช่ครับ
ถ้าหมดเวลา ย้อนกลับไปไม่ได้นะครับทุกคนเหลือเวลาอีก1 นาทีถูกไหมกี่นาที1นาที
เฉพาะไลฟ์พี่กันเท่านั้น
ท่านจะย้อนเวลากลับไปไม่ได้ ราคาจะกลับไปที่ 1,535 ทันทีสั่งไปแล้วเก็บได้อีก3เดือน899กดเลยครับ โอ้โหกดเลยครับ
พี่กัน โอ้โหราคาลงมาอีก
ลงมาอีก
ตอนนี้ โค้ดเที่ยงคืนมาเหลือ875รวมส่ง
โอ้โห
โอ้ย 875
875รวมส่งทุกคน
รีบกดรีบกด
875 รวมส่งโค้ดเที่ยงคืน
849ด้วย
849
849ฮะ
849 849
นี่ แอดมินบอกกดได้
โค้ดมาพอดีครับ
849 แอดมินยังเอาอ่ะ
กดได้789 บาท
ฮะ
ถูกมาก
กดได้ 789โอ้ยทุกคน
789 บาท 789
ส่วนอีกตะกร้าหนึ่งเหลือ 799 ครับ
789ทุกคน เวลานี้789 789
จ่ายตังค์
ต้องกด
เอาเรามาข้างหลังแล้ว
789ส่งฟรีด้วยป่ะ789ส่งฟรีด้วยป่ะ เฮ้ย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 
ตัวเลย
โค้ชช่วยแล้วทุกคนตอนนี้โค้ชช่วยแล้ว กดตะกร้ากดตะกร้า
มีโค้ดมาครับ ถูกกว่าเดิมอีกพี่การตอนนี้เหลือ800เท่าไหร่เฮ้ยจริงปะเนี่ย
789 มีคนบอก 789ด้วย
747 747 ก็มา
กดเถอะถ้าขนาดนี้
789
789 789
789
824
โอ้ยทุกคนหาราคานี้ไม่ได้แล้วครับ789กดตะกร้า เร็ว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 
789อ่ะ
เฮ้ยหาไม่ได้แล้ว หาไม่ได้แล้ว
โค้ดมาครับโค้ด
นี่ ทีมงานจ่ายตังค์แล้ว เนี่ยทีมงานผมเนี่ยนั่งกดกันเองหมดเนี่ย เฮ้ย ท่านไม่มีหาราคานี้จาก 1,535 เหลือ789ส่งถึงหน้าบ้านโอ้ยกดครับผม อุ้ยหาได้จากไหนอะ
ส่วนอีกตะกร้าหนึ่งแซลมอน2กุ้ง1เหลือ
นี่มีคนบอกนี่ธนาคารใช้แล้วจ่ายแล้วค่ะจ่ายแล้วจ่ายแล้ว
การโอนได้แล้ว
คุณนับเงินนี่มาแล้วจ่ายได้แล้ว
อ๋อ เจ๊กิ๊กเจ๊กิ๊กเจ๊กิ๊ก คุณนับเงิน
คุณนับเงิน โอ้โหคนรอกินร้านนี้จริงๆคนรอกินร้านนี้จริงๆ อร่อยอ่ะ
นี่เดี๋ยวเขาไม่เชื่อนี่เคแบงค์เพิ่งชำระไปแล้วเนี่ยเพิ่มอีกแล้วเนี่ยเพิ่มอีกแล้วเนี่ย
คนเพิ่งโอนได้พี่กัน ตอนนี้คนเพิ่งโอนได้ครับแล้วโค้ดมาพอดีครับ
อ้าว โอเคได้มีเจ้าอื่นรออยู่ใช่ไหมโอเค
ยอดวิ่งแล้วยอดวิ่ง
ขอบคุณมากนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับเดี๋ยวรอบหน้าสั่งอีก
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะขอบคุณพี่เบนขอบคุณพี่กันครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับ
มาเลย
โอ้ยมันมากเลยมันมากเลยอ่ะโอ้ยอันนี้สุดยอดจริงนะได้โค้ดส่งอีกขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณค่ะ
ไหล
ไม่ตกทีมงาน
เดี๋ยวขอเวลาในการเคลียร์สักครู่เดียวฮะโอ้โห
หนูต้องเคลียร์ออกก่อน
เคลียร์ให้น้องๆก่อนให้น้องๆ
พี่ไม่เอาไหมครับ
อือหือ
ไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้ยแมงกะพรุน work มากเลยว่ะ
เอามาไว้ทางนี้ก็ได้เดี๋ยวพี่เมย์กิน
เอออย่าไปไกลออกไปแล้วสอง
พี่เอาน้ำผมไหม
พี่จะให้น้อง
มาเซ็ตของใหม่เซ็ตของใหม่ เหลืออีกกี่แบรนด์จ๊ะ
ครับระวังขาดแล้ว
พี่ข้ามเลย
ตัวจ๋าครับพี่ครับผมครับ
หกแบรนด์
โน้แบรนด์เองเหรอ
หกแบรนด์หกแบรนด์
โอ้โห
ทักขยะไป
เดี๋ยวนะ ต้องเช็ดก่อน
อุ้ยวิแอสะสมเลยคืนนี้ผู้ชายทำหยดใส่